สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้น้องออยสิพามาชมสวนเด้อจ้า ชมสวนป่ากล้วยเด้อจ้า กล้วยของเฮาก็มีหลายชนิดเด้อจ้า กล้วยอีตอ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยคัง กล้วยหอม กล้วยหอมทอง หอมเขียวเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้ป่าข่าของเฮาเด้อจ้ะ ป่าข่าของเฮากำลังข่าแดงนะจ้ะ ข่าแดงน้อย ข่าเกษตร กำลังแตกยอดเด้อค่ะ ยอดข่า ดอกข่าก็ได้กินได้เด้อจ้ะ ดอกข่าก็กินได้ นี่ดอกข่า สิพามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ อันกกบักม่วงของเฮา บักม่วงเบา บักม่วงเบาน้อย ปลูกอยู่ในกลางป่าข่าเด้อจ้ะ นี่ป่าข่าของเฮา ดอกข่าก็กินได้เด้อจ้ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่ลำมันนะจ้ะ ลำกับหัว ดอกมันก็ลวกกินได้เด้อจ้ะ อันนี้ข่า ข่าแดงเกษตรนะจ๊ะ ข่าแดงก็แดงใหญ่ ข่าแดงใหญ่ ข่าเกษตร ต้นลำบักใหญ่ หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ หน่อมัน คุณตาเพิ่นก็เอามาปลูกสองเหง้า เพิ่นก็สิเอามาขยายเนาะจ้ะ อันนี้บักเขือกับผักโหระพาจ้ะ โหระพาคุณยายมันตัดไปตลาดด้วยจ้ะ มันจั่งว่ามันต้นน้อยต้นเหี่ยน นี่จ้ะ กกบักม่วงเบาเฮา มะม่วงเบา ตะกี้หน่วยมันดกดกเลยจ้ะ เอาไปกินเบิดละ นี่ป่าข่าของเฮางามบ่จ้ะ ท่วมหัวคนพุ้นเด้ป่าข่านี่ ย่างเข้าไป ดอกข่า คุณเบิ่งจ้ะ บักม่วง มะม่วงเบาสองต้นเลยจ้ะ อยู่ข้างในป่า กลางป่าข่า มีกกบักพร้าวพร้อม นี่จ้ะ เห็นบ่หน่วยมัน ตะกี้มันดกดก เก็บไปกินแน่ล่ะค่ะ นี่กกบักลำไยเนาะจ้ะ นี่กล้วยของเฮา กล้วยไข่บ่ตัวนี้ นี่จ้ะ นี่ กอข่ากอขิงก็มีอยู่ในนี่อะจ้ะ นี่ อยู่กันกับป่ากล้วย แต่กี้ป่ากล้วย หว่างหน้าฝนหน้า โอ้ หน้าหนาวว่าหั้น หน้าฝนหน้าหนาวว่าหั้น ป่ากล้วยแบบงามเลยค่ะ อันนี้บักลงจ้ะ บักลง มันกอใหญ่เหง้าใหญ่ บักให้มันป่งใหม่จ้ะ นี่กกบักพร้าวของเฮา งามงามจ้ะ กกบักพร้าวเฮาก็ปลูกไปนำกันกับกล้วยนะจ้ะ บักพร้าวน้ำหอม กกทุเรียนจ้ะ กับป่าข้าวโพด งามๆ เลย ข้าวโพด ข้าวโพดใหญ่เนาะจ้ะ ข้าวโพดเทียนใหญ่ ฝักบักใหญ่บักใหญ่ กกทุเรียนเฮาสองต้นจ้ะ นั่น กกหนึ่ง นี่กกหนึ่ง กกทุเรียนเฮาทั้งเบิดนั่นประมาณเกือบพอ 10 ต้นอยู่เด้อค่ะ ประมาณหกเจ็ดต้น แปดต้นนี่แหละค่ะ คุณตาเพิ่นเอามาปลูก น้าเพิ่นเอามาให้ตาปลูกนะจ๊ะ อันนี้บักแตงนะจ๊ะ บักแตงกำลังขึ้นหาน กำลังขึ้นเครือไต่ไปนำเสือกฟางนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปชมสวนอันแปลงหอมคุณยายเลยจ้ะ แปลงหอมคุณยายกับผักชี เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็กล้วยของเฮานะจ๊ะ จักมันกล้วยอีหยัง มันมีหลายกล้วยหลายชนิด นี่จ้ะ น้องออยก็บ่ค่อยฮู้เรื่องกล้วยปานใดดอก เป็นคนมักกินอยู่จ้ะ แต่ว่าคันปลูกเพียรบ่ ใจบ่เอาเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่น ตากับยายเพิ่นปลูก บ่เสียแต่ได้กินจ้ะ ได้เอาไป ได้กินแล้วก็ได้ขายพร้อม นี่จ้ะ กล้วยเฮา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหอมนะจ๊ะ อันนี้บักพริกบ้านจ้า ปลูกไว้กิน พริกบ้าน อันนี้โหระพา โหระพาเลยจ้ะ ต้นผักแป้น บ่ทันได้เป็นดอกเลยจ้ะ แปลงผักแป้น โหระพาของเฮา งามๆ เลยจ้ะ พามาถ่ายกลางแดดเด้อจ้ะ ฮ้อนฮ้อน แดดก็ได้ แดดแฮงอีหลี โหระพาของเรางามๆ เลยจ้ะ คุณยายเพิ่นหนีไปตัดไปตลาดอยู่เลยจ้ะ นี่เบิ่งคุณยายเพิ่นปลูกตะไคร้อ้อมเลยค่ะ นี่ตะไคร้ของเฮาพุ้น ปลูกไว้เด้อค่ะ กำลังจักหน่อยหน้าฝน ตอนนี้เฮาหดเอา จักหน่อยหน้าฝนก็บ่ได้หด นี่จ้ะ กกกล้วยคุณยายเพิ่นปลูกไว้ในพุ้น มีเทิงปลีกล้วย มีเทิงกล้วย กินได้เทิงกล้วย เทิงปลีมันนะจ๊ะ ปลีมันเอาไปตำ นี่ ปลี โอ้ ปลีบักใหญ่หนึ่ง กล้วยอีหยังพุ้น กล้วยของเรา อ๋อ ตัวนั้น มันจะกล้วยน้ำว้าบ่ตัวนั้น มันสุกคาเครือแล้วตัวนั้น มันแก่ คุณยายบ่เอาลง คุณยายคุณตา ปลูกกล้วยอ้อมสวนอ้อมฮั้วนะคะ แปลงผัก อันนี้แปลงผักหอมของเฮานะจ๊ะ บ่ทันได้งามปานใด อันนี้ผักสะระแหน่นะจ๊ะ ปลูกใหม่ แปลงหอมเฮา อันนี้หอมแล้วก็ผักชีลาวเด้อจ้ะ เห็นเป็นต้นใบหยักๆ หอมกับใบผักชีลาว นี่จ้ะ งามๆ เลย ตัวนั้นผักชีจีนนะคะ อ้อมๆ ข้างแปลงหอมตัวนั้น อ้อมข้างแปลงหอม ตัวนั้นหอมเลยจ้ะ ตัวนี้หอมแบง นี่หอมแบง นี่จ้ะ อันนี้กล้วยหอมเขียวเด้อจ้ะ กล้วยหอมเขียว เครือกล้วยหอมเขียว ใครวะ เห็นอีกเครือหนึ่งอยู่ไส ตัดไปแล้วบ่ ตัวนั้นแปลงสะระแหน่เด้อจ้ะ แปลงสะระแหน่ของคุณตายาย จ้ะ กล้วยของเฮา เครือแบบใหญ่ แบบหลายหวีเลยจ้ะ ตาอันซ้อน ตาอันซ้อนจ้ะ อีกเครือหนึ่ง อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมของเฮานะจ๊ะ ปลูกไว้ ไว้กิน ไว้ขาย นี่ จ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องออยนั่นเด้อจ้า กดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ